วิโมกข์ 8 ประการ อานนท์ วิโมกข์ 8 ประการนี้ วิโมกข์ 8 ประการอะไรบ้างคือ 1. บุคคลผู้มีรูปเห็นรูปทั้งหลาย นี้เป็นวิโมกข์ประการที่หนึ่ง 2. บุคคลผู้มีอรูปสัญญาภายใน เห็นรูปทั้งหลายภายนอก นี้เป็นวิโมกข์ประการที่สอง 3. บุคคลผู้น้อมใจไปว่างาม นี้เป็นวิโมกข์ประการที่สาม 4. บุคคลบรรลุอากาสานัญจายตนะฌานโดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดมิได้อยู่ เพราะล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆสัญญา ไม่กำหนดนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง นี้เป็นวิโมกข์ประการที่สี่ 5. บุคคลล่วงอากาสานัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌานโดยกำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้ อยู่นี้เป็นวิโมกข์ประการที่ห้า 6. บุคคลล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุอากิญจัญญายตนะฌานโดยกำหนดว่าไม่มีอะไรอยู่ นี้เป็นวิโมกข์ประการที่หก 7. บุคคลล่วงอากิญจัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่ นี้เป็นวิโมกข์ประการที่เจ็ด 8. บุคคลล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ นี้เป็นวิโมกข์ประการที่แปด อานนท์ วิโมกข์ 8 ประการนี้แล อานนท์ ภิกษุผู้เข้าวิโมกข์ 8 ประการนี้ โดยอนุโลมบ้าง โดยปฏิโลมบ้าง โดยทั้งอนุโลมและปฏิโลมบ้าง เข้าหรือออกได้ตามโอกาสที่ต้องการ ตามชนิดสมาบัติที่ต้องการ และตามระยะเวลาที่ต้องการ ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่า ผู้เป็นอุภโตภาควิมุตติ อานนท์ อุภโตภาควิมุตติอย่างอื่นที่ดีกว่าหรือประณีตกว่าอุภโตภาควิมุตตินี้ไม่มี เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ พระอานนท์มีใจยินดี ชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคแล้วแล มหานิทานสูตรที่ 2 จบ